ครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศโดยรวมยามแลงๆนะครับผม เอา พาสิมาเบิงบรรยากาศทั่วไป นะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นี่คือทีมงานเขากำลัง ทีมแม่ครัวกำลังลุยครับ สวัสดีครับน้องเอมนะครับคุณเอม อันนี้ทีมพนักงานเขากำลังพักผ่อนก็มี ครับพี่น้องครับ นอนกันเป็นแถวอยู่ครับ พักผ่อนตามอัธยาศัยครับ เอา ฮอตดี บ่าวเอก ฮอตดีอันนี้บ่าวเอกครับผม บ่าวเอกออกรถใหม่พี่น้องผม อันนี้น้องเบียร์นะครับ เบียร์กับจานบาสยังไม่ตื่นเลย สวัสดีจ้า โอ้ นอนแข่งกัน ย่างวนอยู่แถวนี้ล่ะ อู้น้ำจิ้มครับ นี่คือน้ำจิ้ม วันนี้เราทำอะไรกินนะ
ไก่น้ำปลา
ไก่น้ำปลานะครับผม สูตรไหนนี่ ชาววังเหรอ
สูตรชาววังหม่อมนุ้ยค่ะ
หม่อมนุ้ย
แซ่บไม่แซ่บก็ต้องกิน
กินไม่กินก็ต้องกิน
กินไม่กินก็ต้องกิน ถ้าคุณไม่อยากซื้อ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมไก่ต้มน้ำปลา ผสมโรคเกานิดหน่อยนะครับ โอ้เต็มหม้อเลยครับ เอา แสบจนเลียดศอกครับพี่น้อง เราจะพาไปดูคุณปูสาดเยอะมาก
ค่ะ
คุณไม่ถ่ายคลิปเหรอเดี๋ยวนี้
ฉันไม่มีเวลา ฉันมาถึงฉันก็ต้องทำกับข้าวเที่ยง
อ๋อ
เพราะว่าคนมันเยอะมันไอ้เนี่ย
เอาเดี๋ยวเราถ่ายเผื่อนะ
จ้า
โอเค
คุณได้เยอะฉันก็ได้กินน้ำกิน
จ้าจ้าจ้า อันนี้ฮาเลมกันชายยืนตรงนี้นะ บรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้เวลา 4:30นะครับ ทีมงานเราเร่งเต็มสูบครับตอนนี้ สวัสดีป๋ายิ้มนะครับผม ป๋าใหญ่เจสปอร์ตครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ อันนี้กำลังจะขึ้นฟอร์น่านะครับ บรรยากาศโดยรวมครับร้านค้าเยอะนะครับ อย่าหลงศาสตร์กันเด้อ จ้าเอ๋ ครับพี่น้องครับทีมไลฟ์สดเรา วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ3 วัน 270 บาทนะครับผม พี่น้องกำลังมาปูสาดเรื่อยๆครับพี่น้อง ปูพี่จังกลาง ปูพี่มันยังอยู่กลางแม่
แม่นบ่
สอดแจ้งเด้อสอดแจ้งเด้อ
แจ้งแล้วเนี่ยเอาสาร
แจ้งแล้วเนาะหมอลำ มือไปบ่ไกลได้อมืออื่น จตุรัส บัวบานบัวบานเห็นไหม
เอาสารสองคนหนึ่งงับไปอีกงับไปหัน เอาพื้นหน่อยเนี่ยกัน เออเอาพื้นใหญ่ออกก่อน
จะไม่มีที่เดินแล้วนะครับมีแต่ศาสตร์นะครับ
เอาไปหันก็ได้ เออแม่นไม่เข็มสองคนนี่เอาพื้นนี่ไปหัน อันหาเลี้ยงลูกถูก
สาวออมนนกบ3ครับ FC พ่อโจ FC อุงอิง FC สาวน้อยกองกันเอเล่นะครับวันนี้ <coughs> ครับพี่น้อง อ่ะอย่าลืมมาม่วนนำกันครับพี่น้อง สุดสาดนะครับ มาจักคนแม่นั่งจักคน
หลายคนอยู่
หลายคนเนาะ
เข้ามาอีก
พอได้เหยียดแข้งเหยียดขาเนาะอีกพื้นหนึ่ง
นอนเบิ่ง
เออ
โอ้ยเอาพื้นนึงเลยแต่ว่าอีกพื้นนึง
เดี๋ยวมาบ่ไกลดอกแม่นบ่ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ขู่สุคนบรรยากาศยามแรงๆนะครับผม เบิ่งเอาพี่น้องสิบปากว่าบ่ทอตาเห็นครับพี่น้อง ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม